ธุรกิจเนี่ยยังไม่ได้พังตอนที่มันขาดทุนนะคะ แต่ที่พังเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าของไม่ยอมปิด หลายคนนะคะไม่ได้ล้มเพราะธุรกิจ แต่ล้มเพราะดันทุรัง ทั้งที่รู้ว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว ในฐานะนักวางแผนการเงินนะคะ สิ่งที่เจอซ้ำๆน่ะก็คือการที่ธุรกิจเนี่ยขาดทุนสัก 6-12 เดือน แต่เจ้าของนะคะก็ยังมองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เรามาเช็คสัญญาณอันตรายนะคะ ที่ควรจะต้องระวังหากคุณประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะ ปัญหาแรกนะคะคือเงินสดนะคะจ่ายไม่พอทุกเดือน หมายถึงรายจ่ายมากกว่ารายได้ ปัญหาที่2นะคะคือการที่เราอะค่ะเริ่มต้องนำเงินส่วนตัวค่ะเข้ามาใช้กับธุรกิจ อย่างที่3นะคะก็คือลูกค้าหลักหายค่ะ รายได้หดแต่ต้นทุนยังเท่าเดิม และอย่างสุดท้ายนะคะ มีความเครียดนอนไม่หลับ แล้วก็ทะเลาะกับคนในบ้าน ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาธุรกิจ แต่มันกำลังลามไปทั้งชีวิตของคุณเลยค่ะ การรู้จักวางแผนการปิดให้ทันเนี่ยไม่ได้หมายถึงคุณเป็นคนที่ล้มเหลว แต่มันคือการรักษาอนาคตและคนในครอบครัวคุณ EP ถัดไปนะคะ เราจะมาคุยกันว่า ปิดธุรกิจวันนี้ หรือดันทุรังต่อไป อะไรจะเจ็บกว่า แล้วอย่าพลาดนะคะ